สวัสดีค่ะคุณผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ ฟู้ดทราเวล ดอท ที วี นะคะ วันนี้เราจะมาทำอีกหนึ่งเมนูนะคะ ที่ทำได้ง่ายๆนะคะ แล้วก็เหมาะที่จะเป็นอาหารทานเล่นได้ด้วยนะคะ นั่นก็คือเมนูขนมปังกระเทียมค่ะ ก่อนอื่นจะต้องไปดูส่วนผสมกันก่อนนะคะ ว่าต้องเตรียมอะไรบ้างค่ะ สำหรับส่วนผสมนะคะ ก็จะต้องมีขนมปังฝรั่งเศสแบบนี้นะคะ คุณผู้ชมหาซื้อได้ตามซูเปอร์มาร์เก็ตทั่วไปนะคะ หาซื้อได้ง่ายนะคะ ต่อไปก็จะเป็นเนยเค็มค่ะ อันนี้เราก็จะหั่นเต๋าไว้เลยนะคะ เพื่อที่จะง่ายกับการที่จะต้องนำมาคลุกกับกระเทียมแบบนี้นะคะ และคุณผู้ชมจะต้องทิ้งไว้ในอุณหภูมิห้องนะคะ เพื่อให้เนยนิ่มซะก่อนนะคะ ต่อไปก็เป็นกระเทียมค่ะ ใช้กระเทียมกลีบใหญ่นะคะ สับให้ละเอียดแบบนี้ค่ะ วิธีการทำนะคะ ก็แสนจะง่ายดายค่ะ แค่นำกระเทียมนะคะ ที่เราสับไว้แล้วใส่ลงไปในเนยนะคะ ทีนี้ก็ใช้ช้อนแบบนี้นะคะ ผสมเนยนะคะ กับกระเทียมให้เข้ากัน สำหรับการใช้กระเทียมนะคะคุณผู้ชมก็ต้องเอาเปลือกออกด้วยนะคะ ไม่งั้นเนี่ยเวลานำเข้าไปอบเนี่ยเปลือกของกระเทียมจะเป็นอย่างแรกที่ไหม้นะคะ ก็จะทำให้ขนมปังกระเทียมของเราเนี่ยรสชาติไม่อร่อยนะคะ อย่าลืมที่จะต้องนำเปลือกกระเทียมออกด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะผสมเนยกับกระเทียมให้เข้ากันก่อนนะคะ เพราะฉะนั้นเนยที่คุณผู้ชมใช้เนี่ยก็จะต้องเอาออกมาทิ้งไว้ในอุณหภูมิห้องนะคะ ให้เนยนิ่มตัวดีซะก่อนถึงจะมาผสมได้ง่ายแบบนี้นะคะ หลังจากที่เราผสมเนยกับกระเทียมเสร็จแล้วจะหน้าตาออกมาเป็นแบบนี้นะคะ ทีนี้เราก็จะต้องนำขนมปังฝรั่งเศสมาหั่นกันนะคะ แต่ทีนี้ระหว่างนี้คุณผู้ชมจะต้องทำการวอร์มเตาอบด้านหลังแบบนี้ด้วยนะคะ อบนะคะที่หนึ่งร้อยแปดสิบองศานะคะ ทีนี้เราจะต้องวอร์มเตา สิบห้า นาทีก่อนที่จะนำเข้าอบนะคะ นี้เราก็จะต้องมาหั่นขนมปังกันเลยค่ะ หั่นตามเฉียงนะคะ สำหรับมีดที่ใช้ในการหั่นขนมปังนะคะ ก็จะมีลักษณะหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ เป็นมีดฟันปลานะคะ เวลาหั่นขนมปังออกมาแล้วก็จะไม่เละหน้าตาก็จะสวยแบบนี้ค่ะ ต่อไปนะคะเราก็จะต้องนำขนมปังนะคะ มาทากับเนยกระเทียมที่เราผสมไว้แล้วนะคะ เราจะใช้มีดมีดแบบนี้นะคะ เป็นมีดหั่นสเต็กนะคะ ถ้าเกิดคุณผู้ชมไม่มีที่ทาเนยนะคะ ก็ใช้แบบนี้ได้ เพราะว่าจะสามารถปาดเนยได้นะคะ เนยที่ติดอยู่บนขนมปังก็จะไม่มากจนเกินไปค่ะ เกลี่ยเนยให้ทั่วแบบนี้นะคะ สำหรับเนยกระเทียมแบบนี้นะคะ ถ้าคุณผู้ชมทำแล้วเนี่ยก็สามารถเก็บไว้ในตู้เย็นได้หนึ่งเดือนเลยนะคะ เวลาจะรับประทานก็แค่นำออกมาจากตู้เย็นแล้วทาบนขนมปัง แล้วก็เข้าอบแค่นี้ก็ รับประทานได้แล้วนะคะ จะทานคู่กับสปาเกตตี้ก็ได้นะคะสำหรับขนมปังกระเทียมแบบนี้นะคะ ทานเล่นก็รสชาติก็อร่อยเหมือนกันนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับขนมปังอบเทียมของเรานะคะ หน้าตาจะเป็นแบบนี้ ทีนี้เราก็นำเข้าเตาอบกันเลยค่ะ ใช้ไฟบนล่างนะคะในการอบนะคะ เราจะอบประมาณ สิบห้า นาทีนะคะ เดี๋ยวมาดูกันค่ะว่าอบแล้วหน้าตาเป็นยังไงค่ะ ตอนนี้นะคะก็ครบ สิบห้า นาทีแล้ว ไปดูขนมปังอบเทียมของเราค่ะ นี่ค่ะ อบเสร็จแล้วนะคะ หน้าตาจะออกมาแบบนี้ ทีนี้เราก็จะต้องพักไว้ให้เย็นก่อนนะคะ ก่อนที่จะนำขึ้นเสิร์ฟค่ะ หลังจากที่เราพักขนมปังกระเทียมนะคะ ให้เย็นสักนิดนึงแล้วก็ พร้อมที่จะมาเสิร์ฟแล้วนะคะ จัดใส่จานแบบนี้นะคะ โดยปกตินะ ถ้าคุณผู้ชมทานกับสปาเกตตี้นะคะ ก็เสิร์ฟสักสองชิ้นก็ได้นะคะ หรือว่าจะทานคู่กับซุปต่างๆก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ ตอนนี้ก็ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับเมนูขนมปังกระเทียมนะคะ เป็นอีกหนึ่งเมนูง่ายๆนะคะ ที่หวังว่าคุณผู้ชมคงจะทำตามได้นะคะ ยังไงอย่าลืมนะคะ ถ้าเกิดสนใจเมนูต่างๆ หรือมีปัญหาในการทำอาหารนะคะ ก็ไปคุยได้ที่เว็บบอร์ดของ food travel dot ที วี นะคะ วันนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ